ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นให้ชนะกับคนที่เก่งกว่านะฮะจะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับ
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคหาเพชร Free Fire นะครับผมโอเคครับผมอย่างแรกนะครับก็ต้องเข้ามาที่เว็บ Respect นำนะครับเข้าสู่ระบบเว็บเฟซบุ๊กนะครับเพราะว่าง่ายดีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเสร็จสิ้นแล้วต่อไปเราจะมาทำการเติมเงินนะครับผมนี่ก็จะมีสามช่องทางการเติมเงินวันนี้ผมก็จะมาเติมเงินด้วย True Wallet อัตโนมัตินะครับผมวิธีการเติมเงินนะครับคือนำเลขอ้างอิงมาใส่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับผมโอเคครับพอเราได้เลขอ้างอิงมาจากการที่เราโอนเงินใส่เบอร์นี้แล้วนะครับผมก็นำมาใส่เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ยืนยันการทำรายการนะครับผมแล้วก็กดโอเคไปเลยตอนนี้เครดิตก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลที่มีชื่อว่า Lucky Spin นะครับผม วิธีการเล่นนะครับคือนำ ยู ไอ ดี ของท่านมากรอกเลยนะครับผมปึ๊บโอเคแล้วก็รอสักครู่นะครับรอระบบตรวจสอบสักครู่นะครับผมโอเคครับผมตอนนี้พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับเวลาเราสุ่มได้เพชรก็จะเข้าเกมอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็เช็คชื่อตัวดีๆนะโอเควันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับปั๊บครั้งแรกจะได้อะไรหรือเปล่าทุกคนครั้งแรกจะออกหรือไม่ออกนะครับผมเว็บ Respect Shop เฮ้ยมาถึงก็ออกร้อยเจ็ดสองเลยทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ไงครับเนี่ยมาถึงก็ออกเลยนะโอเคงั้นผมสุ่มเรื่อยๆเลยละกันวันนี้ผมจะมาแบบทำการปั๊มเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนออกอีกแล้วเฮ้ยออกสองครั้งติดเฮ้ยงงเลย เฮ้ยผมว่าแปลกๆละทำไมออกสองครั้งติดแบบนี้ผมว่าผมว่าบั๊กแน่นอนทุกคนงั้นผมสุ่มเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับเฮ้ยหกสิบแปดเพชรมาหกสิบแปดเพชรออกแล้วทุกคนคือแบบมันเริ่มแบบดวงกลับมา เฮ้ยพันแปดร้อยเฮ้ยแบบทำไมหลังๆรู้สึกทำไมดวงดีอะ เฮ้ย พันห้าสิบสองเพชรทุกคน โอ้โหโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คในเกมกันเลยดีกว่านะโอเคครับตอนนี้เพชรก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับก็ไปสุ่มกันได้นะเว็บ Respect Shop นะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะฮะ FAMMOZY กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นให้ชนะกับศัตรูที่เก่งกว่าเรานะฮะผมโอเคเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เทคนิคที่หนึ่งเลยนะครับผมอย่างแรกนะคือเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าศัตรูอ่ะเล่นสายแบบไหนหรือว่าชอบเล่นแนวไหนนะครับก็จะมีหลายแนวหรือว่าจะมีหลายสายนะครับอย่างเช่นสายดันหรือว่าสายแบบ snap หรือว่าสายแบบเชิงตึงแล้วก็สายอื่นๆที่แบบผมยังไม่ได้พูดไปข้างต้นนะครับผมแล้วก็สังเกตศัตรูก่อนว่าศัตรูเล่นสายไหนแล้วเราก็ใช้วิธีแก้ทางดังนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ทางกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับผมก็มีกับวิธีแก้ทางวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีแรกคือการตั้งไอวอลนะครับผมทำไมเราถึงต้องตั้งไอวอลงั้นหรอหนึ่งเลยถ้าเราเจอศัตรูที่โหดกว่าหรือว่าเก่งกว่ายังไงคือเขามีทักษะการตั้งไอวอลปิดตัวอยู่แล้วนะครับผมก็หลักๆนะครับเทคนิคนี้นะครับไว้สำหรับป้องกันตัวนั่นเองนะครับผมการมีเทคนิคนี้คือมันสามารถเล่นได้ทั้งผู้เล่นที่ตึงกว่าหรือว่าผู้เล่นที่มีระดับเท่าเราหรือว่าผู้เล่นที่แบบ เราคิดว่าเขายังไม่ตึงหรือว่ามันเล่นสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับสำหรับการตั้ง ice wall นะครับขอแค่ฝึกตั้ง ice wall ให้ถูกทางนะครับผมไม่จำเป็นต้องตั้งบิดตั้งสวยขอแค่ตั้งให้แบบปิดหน้าปิดหลังให้ถูกนะว่าศัตรูยิงไปทางนี้แล้วก็ปิดไปทางนี้นะครับผม สำหรับเทคนิคนี้นะครับก็คือเทคนิคตั้ง ice wall นั่นเองนะครับผมก็เป็นเทคนิคพื้นฐานอีกเทคนิคหนึ่งเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับการตั้ง ice wall แบบสไตล์ของผมนะก็คือการเดิน ice wall นั่ง แล้วก็เดินวางเดิน ice wall นั่งเดินวางอันนี้คือเทคนิคสำหรับการตั้ง ice wall แบบผมนะฮะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการตั้ง ice wall นะครับผมก็สามารถนำไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงได้ตลอดเลยนะครับสำหรับเทคนิคการตั้ง ice wall นะฮะผม โอเคครับ step ต่อไปนะคือ step การเล่นเชิงนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่อะผู้เล่นที่เขาอยากแบบชนะจริงๆอะเขาจะทำการเล่นเชิงนะครับผมหรือว่า step เชิงตึงนะฮะที่ทุกคนเรียกกันนั่นเองก็จะมีแบบยืนรอนั่งรอ snap ice wall เป็นต้นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเชิงตึงกับอีกฝ่ายให้ดูนะครับผมผมพยายามจะไม่กระโดดนะครับผมเพราะว่าเวลาเรากระโดดเรามีโอกาสตายสูงนะผมพยายามจะวิ่งไถ ice wall แล้วก็ตั้ง ice wall นะครับผมนี่เป็นไงล่ะหัวแตกเลยก็จะประมาณนี้สำหรับ step เชิงนะครับผม โอเคครับผมสำหรับเทคนิคนี้นะครับคือเทคนิคการ save ชีวิตตัวเองนะครับผมการเล่น save ชีวิตตัวเองนี่มันดียังไงก็คือเราจะมีโอกาสตายยากมากขึ้นนะครับผมเทคนิควิธีการ save ชีวิตตัวเองง่ายๆนะครับพยายามอย่ากระโดดเหมือนที่ผมบอกข้างต้นนะฮะแล้วก็พยายามเล่นประชิด ice wall ให้มากขึ้นนะครับผมศัตรูจะยิงเรายากมากนะครับเวลาเราเล่นแบบประชิด ice wall แล้วก็กระโดดให้น้อยลงนะครับผมพยายามซิกแซกตัวเองให้ศัตรูยิงไม่โดนนะครับผมแล้วก็หาจังหวะไปยิงศัตรูนะครับผมปั๊บอ่ายิงไม่โดนยิงใหม่นะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ ปึ๊บเราพยายามแบบเล่นไถๆ ice wall นะครับอันนี้คือจะเป็นทักษะการ save ชีวิตตัวเองเทคนิคหนึ่งนะครับนี่หัวแตกเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการตั้งค่านิดหน่อยกันเลยดีกว่านะฮะ
I don't know what love is. Yeah, yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love Hop up on the plane, I'm on that new shit. I don't play no games, I really do this. Fuck up on my face, you know I'm popping too exclusive. Ball like N B A, I know they plotting on my movement. Triple three, my.